สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 64 ปัจจัยทองคำที่น่าติดตาม ประจำวันที่ 3-7 พฤษภาคม มาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำ ข่าวสารราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำกันนะครับ ซึ่งราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลง เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการเทขายสินทรัพย์ปลอดภัย หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาดของสหรัฐ และการปรับตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ทองไทยในวันเสาร์ที่ผ่านมาปรับขึ้นเล็กน้อย ทั้งสัปดาห์ที่แล้วปรับลดลงถึง 300 บาท ซึ่งรายงานเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ที่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ติดตามการตัวเลขของการจ้างงาน งานนอกภาคการเกษตร และประกาศในวันศุกร์นี้เกี่ยวกับดัชนี PMI ภาคการผลิต และภาคการบริการเดือนเมษายน ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการ และรวมถึงจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ เป็นต้น นอกจากนี้ติดตามการประชุมธนาคารกลางอังกฤษ BOE ซึ่งราคาทองคำในประเทศ วันเสาร์ต้นเดือนคือวันที่ 1 พฤษภาคม ต้นเดือนของพฤษภาคมนั้นได้มีการปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ทั้งนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาทองปรับลดลงถึง 300 บาท เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าที่แล้ว ในขณะที่ค่าเงินบาทนี้เคลื่อนไหวในช่วงบริเวณ 31 บาท 49 สตางค์ถึง 31 บาท 19 สตางค์ต่อดอลลาร์ โดยต้นสัปดาห์อ่อนค่า แต่ทยอยแข็งค่าจนถึงช่วงปลายสัปดาห์ครับ ซึ่งหัวเซ็งเฮงได้วิเคราะห์แนวโน้มราคาทองสปอตคาดฟื้นตัวเล็กน้อย อย่างไรก็ตามระยะสั้น ราคาทองมีสัญญาณปรับตัวลง โดยจะมีแนวรับแรกที่บริเวณ 1,760 เหรียญ และแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,750 เหรียญ ในขณะที่มีแนวต้าน 1,780 เหรียญ จะเป็นแนวรับแรก และแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,800 เหรียญครับ สรุปภาพรวมทั้งสัปดาห์ในส่วนของราคาทองคำกันนะครับ ซึ่งเดือนที่แล้วราคาทองคำได้มีการปรับเพิ่มขึ้นทั้งเดือนเลยนะครับ รวมทั้งเดือนของเมษายน ราคาทองบวกขึ้นมาถึง 1,100 บาท ต่ำสุดอยู่ที่ 25,300 บาท สูงสุดที่ 26,000 บาทครับ และราคาทองสำหรับเดือนพฤษภาคม เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนั้น จะเป็นเช่นไรครับ ส่วนราคาทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาดนั้น ทองคำแท่งรับซื้อที่ 26,050 บาท ขายออกที่ 26,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 26,574 บาท และขายออกที่ 26,600 บาทครับ ในส่วนของราคาทอง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพูดคุย ทักทาย คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า ในส่วนของราคาทอง ช่วงเปิดตลาดนั้นจะเป็นเช่นไรครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ